ที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงนะครับในเขตบริหารเศรษฐกิจพิเศษนะครับของประเทศจีนหรือว่าฮ่องกงนี้นะครับก็ได้มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวฮ่องกงที่นับถือพระพุทธศาสนาได้พร้อมใจกันมาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างบุญกุศลให้แก่ตนเองนะครับในโอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระภิกษุวัดพระธรรมกายฮ่องกงนะครับเดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญ แล้วก็ประกอบพิธีกรรมงานบุญทุกท่านมีความปลื้มปีติใจหลายท่านนะครับชาวจีนก็เชื่อกันนะครับว่าการสวมใส่ชุดสีแดงนะครับก็จะเป็นมงคล ซึ่งที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงจะมีประเพณีอย่างหนึ่งนะครับของสาธุชนชาวฮ่องกง คือจะมีการถวายปัจจัยนะครับซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการมอบความสุขแล้วก็จะเป็นการสร้างความสุขซึ่งกันและกันนะครับบรรยากาศของวัดพระธรรมกายฮ่องกงนะครับก็อบอุ่นแล้วก็มีความปลื้มใจในการสั่งสมบุญญกริยากันตลอดต่อเนื่องอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงในเขตบริหารเศรษฐกิจพิเศษฮ่องกงนั่นเองครับ